เป็นครั้งที่82ตรงกับวันที่30มกราคม69ข้าพเจ้าอภิรักตกลลหอเป็นวาจาสารยายพุทธมนต์วหวเป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยยาบูชาในองค์พระความมติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จรลูนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสารยายข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันาตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลนิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันคงแก่การสวดสายใหญ่วนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอาตาราขันจันตุเทวตาสัตทมังมุนิราชัสสุนันโตศักขโมกขังสักเกฆาเมจารูเบกิเลสีคาราตเตจันตาระเกวิมาเนธิเปรเทจขาเมตารวปณะกหาเนเขาวัตุมีเขเตปุมมาจันตุเทวาชรัธารวิสเมยะขัคันทะปะนาคา Titan tasan tike yang muni wara wajang nang sata wome sunantu tama karo ayam patanta tama karo ayam patanta tama karo ayam patanta bosot namakan kan titi kata na sapa kawa to wara hato sama tambu dasa sapa hato sama sapa hato sama tambu dasa kata นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะหาจวัฒเชนะโสธิเมหุนตุสัพพตานาติเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะหาจวัฒเชนะโสธิเมหุนตุสัพพตานาติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะหาจวัฒเชนะโสธิเมหุนตุสัพพตาบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัธายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนหาดจตวั e za, sangre, ์เจนามาฮุนตุสภุปัทวามหาคารุนิโกนาโถหิายาสัพพะปาณิหนังปูเรตวาปารมีสภภาพปัตโตสังบุธิมุตตมังเอเตนหาดจตวั์เจนามาฮุนตุสภุปัทวามหาคารุนิโกนาโถสุขายาสัพพะปาณิหนังปูเรตวาปารมีสภภาพปัตโตสังบุธิมุตตมังเอเตนหาดจตวั์เจนามาฮุนตุสภุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวมเมสุตังเอกังสมยังพระวาสักเกสุวิหารติกปิอวัตุสมิงมหาวันเนมะอาตาพิคุสังเทนะสัททิงปัญจะมัตเตหิตพิคุสเตหิสสพเหวะอะระหันเตหิตทสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุยเยนาสนิปาติตาโมติพระเขาวันตังทัศนายากษพิคุสังคันจะอาตะโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานางเอตาตั้งหสี อะยังโคผักขาวาสักเกสุมิหารติกปิแล้วก็ดุสมิงมหาวเนมะอาตาพิขุสังเขนะสัททิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสเเหวะอรหันเตหิท้าสหิจะโลการาตุหิเทวะตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติผักขวันตังทัศนายะพิขุสังคันจายันนูนะมะยัมปิเยนะผักขวาเทนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาผักขวาโตสันติเกปัจเจกะ คาถาปาัสเยยามาติอัตโขตาเทวตาชวยยะถาปินามะพระลาวะปุริสโสสัมมันจิตังวาพาหังปัสาาปสาลียะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธามาเสสุเท,าวาทเวสุอันตระหิตาพระข้าวโตปุระโต,ป,ะตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระข้าันตังอภิวาเทตะวาเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพระข้าปะโตสันติเกิมังคัทังอภารสีมาหาสามโย ο. Pawa na saming hewa kaya sa makata akatangha imang tamak sama yang nakita yewa apara cita sang kanti, a toko apa rade wata apa kawatusan jike imang kakan apa sitan tapi kawo sa mataang rakanti pandi อาตะโคอา k าราเทวตาภะวาโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาีังเชตวาปะลีขังอินทะีลโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจัุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโคอาาราเทวตาภะวาโตสันติเกอิมังคทังอภาสเเตะังนะเสนาเตมิสันติอปามาลมาสุันสังเทวะกายังปะริภูเรสันติติคัวะวา พิขูอามันเตสีเยปุยเยนะพิคเวทัสสูโกรกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตตาคตังทัศนายาพิขูสังขันจัเยปิเตพิขเวอหิุสุงอธิธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระเข้าบตานังเอตาปาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอ,อ,ตาาาอาหิสุงเสยยถาปิไมหังเอตราไรเยปิเตพิขเวพระวิสันติ อาณะมทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิปะกอบันตานังเอตัปะระมาเยวะเทวะตาสนิปัติตาภวิสันติเสยยะทัปปิมายังเอตตาไรย์อาจิขิสามิพิขเวเทวะกายานังนามานิกิตติสามิพิขเวเทวะกายานังนามานิเทสิสามิพิขเวเทวะกายานังนามานิตังสุนาถสาตุกังมานสิกะโรตัปสิสามิติเอวัมบันเตติโคเตพิขุปะควะโตปัจจโสสุะขบวา เอตัถะโมจาสิโลกะมโนกัสามิยัตถปุมาตัทสิตาเยสิตาคิริฆัพารังปะเหิตตาสมาเหตตาปุตุสิหาวาสตีนาโลมะหังสาพิสัมปุโนโอทาตะมะนัสสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิละวัตถเวตาโตอมันตะจิสัทธาสาวะเกสะเนระเทเทวกายะอภิกันตาเทวิชาณะภิกขะโมเตจะอัตตบังมะกกลุงสุ

อภิกรรมุงพิฆูนังสัตมิติวะนังอิเทเตโตละสสะหัสัจยะข้าในนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสัจิโนมุทะมานะอภิกรรมุงพิฆูนังสัตมิติวะนังเวสามิตาปัญจสัตตายะข้าในนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสัจิโนมุทะมานะอภิกรรมุงพิฆูนังสัตมิติวะนังกุมภิโรราชะกโกเวปุลัสสานิเวสังนังพิญโยนังสัตตะสะหาสัง ยะขานังปะดิรรป,ปาสติคุลมิโรราชากหิโกโสปะคสะมิติวะนังปุริมันจัดิสังราชาทตาระโทปะสาสติขันธปานันางอธิป,ปติมหาราชา,าสัชสิโสปุตตาปิตัสสะปะห์โวอินานันมามหาปัญไรอิธิมันโตชุติมันโตมนฑวันโตชจสสินโนโมทัามานาอภิกรรมงุิกุนังสัมิติงวะนังทักขินันจัดิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติก,ก,กุมกันหปันนงอธิป,ปติมหาราชา Nyasasiso putapitasapa wainana ma uma esti manto sutimanto hana manto Nyasasino mada mana hapi gamung pi ku nang sa miting wad Nang pa indik menjadi sang raja kupiripoko bagatpa sasti naka nang adipati Makal Raja Yasasiso putapitasapa mana hapi gamung pi ku nang utak menjadi sang raja kupiro kapat sati ya kanang, adi, pati, มหาราชาญาติศรีโสปุตตาปีตัสสะพระอาวอินทนามามหาภัตตาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะติศรีโนมุทหมานาอภิคามุงพิโุนางสัตมิติงวัฒน์างปุริมะทิสังรัฐารัตโธตะกินเนนัวิรุณหาโกปชิเมนะวิรูปะโหกุเวโรอุตตะดังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโลทิสาทัตถันละมานาอัตตักษุวันเนกาปิละวัตเวเตสังมายาลิโนทัสะอาคูวันจานิกา สัทธามายากุเตนุเวเทนุวิภูจะวิภูโตสหจันทร์นกามัเสโตจะกินโนคันธุนิคันธุจะปะนารโอปะมัญโยจกเทวสุโตจะมาตลิจิตาเวโนจกขันธโพณโรราชาะโนสพโพอาคุปญจสิโคเจวติมภะรุสุริยวัจจะสาเอเตจันเยจาราชโนขันธภาสหราชุภิโมทนามาอภิกขมงภิกขุนังสัมมิติงวะนางอักคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชะกากรรมพระลัสตาราอาคู ปายาคาสหายาติวิยามุนาทตารธาจักอาคูนาคายสสา,า,า,โโคาสัิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสตมิติวะนังเยนาคะราเชสหสสหา,สารันติทิพาทิชาปะกิวิสุทธาจาักูเวหายาสาเตวะนามัชัปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตา,านาคะราชานะมาสีสุปันนาตโตเขมมมะกาสีพุทโธสังไห,หิวาจางิ

อาโพจเทวาปะทวีจัตตโชบโยตัตตะขะมุงวรุนาวารุนาเทวาโสโมจักยัสสาสะสหะเมตตาการุณาการิกาอาคูเทวายัสสินโนทัศเสเททะสหะกายาสะเพนะนัตตะวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวมนาวันโตยัสสินโนมทัศมนะอภิคามุงภิกขุนังสัตมิติวะนังเวนดูจัตเทวาสหะดีจัตสมาจัตทุเวจัมมาจันทสุปะนิสา เทวาจันทะมะคูปุรักขีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคูปุรักขีตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวัลลังกาวะสุนังวาสโวเสโโสกุปะกาปุรินทโธทศเสตรัะสาทกยาสเปนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะตัสิโนโมทะมันะอภิพิฆมุงพิคุนังสัมมิติวะนังอัฏฐะคูสาบูเทวาชรามากิสิขาริอว่าอริทกยะจาโรชาจา อุมาภุภะนิพาสิโนภะรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสภเนสิโนทะเสเททะสธากายาสเปนะนัตตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตมัทนาอิมโตเจสสินโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสัพพิติมวะนังสัมมานามะอาสัมมานามนุสัมมานุสุตตมาคิตตาปะตตุสิกาอาคูอาคูมโนปะตตุสิกา อัฏฐาคูหะอโยเทวาเยจโรหิตาวาสินโนปราระคามหาปราระคาอาคูเทวายัสสินโนทัศเสเตระสัทากายาสเพนะนะตะวันิโนอิทิมัโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทัสมานะอภิกรมมภิกขุนังสักไม่ติงว่านังสุกาการุมาอารุณาอาคูเวขนะสาสหโอทาตกะายาปามโมคะอาคูเทวาวิจักะนาสัทามัตตาระคชามิสากาจาัยัสสินโน ท่านยังอาคาปัจฉโนโยทิสาอภิวัตสติทัเสเตทะสั thagaya สเพนนัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัพมานะอภิกะมงภิกขุนังสัพมิติงวะิังเคมิยาตุสิตายามากันทักกาจยัสสิโนสัมพิตรกาลามะเสธาโชตินามาจัอาสวานิมารัตติโนอาคูอาทากูปะระนิมิตาทัเสเตทะสั thagaya สเพนนัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมระมันาะอภิกรรมมงผีขุนังสัตติติงห์ะนังสัตถิสตเทวะนิกายาสัพเพนะนตวันิโนนามันวะเยนะอาคันจุ๋งเยจันเยสัตติสาสหะปะพุทธชาติมัคคิลังโอขตินะมะลาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทังวะอัชิตาติตังสุภามาปะระมะโตจัปุตตาอิติมะโตสหะสัตังกุมาโรติโสจัตโสปะคัสสัตติสิงหวะนัง สังฆสัพมะโลกานังมหาพลมาพิติทติอุปปัณโนทุติมันโตูพิสมากายโยยะสสิโสทเสถาอิสระอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสันจมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเถเจเวสัพพมะเกมาลเสนาอภิกามิปัญสักันหาสะมันธิยังเอทาคันหาถาันละถาระเคนะปันทะมตุโวสัมมันตาปาริวาริถามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตัถมหาเสโน Kana se ape sayi pani rama haja sarangkan tawa na perak wang Nyata pavus sako mekho tanak janto sawi cuko taraso pacu tawa se tanja sepang api nyayaka waki tawa na kesa sanera te mara se nang api kantate wisana dapi kawo Te cak atapak magarung tutawa putasasa pakamung nesang lomampi inca สเภวิชิตจสังขามาพระยาติตาญะสัจินโนโมทันติสหกูเตหิสาวกกาเตชะเนสุตาติบุสวัจุลละชัยรปกรณ์นโมเมพุทธาเทชะสาราตานาตยาธมิกาเทชะประสิทธิประสิทธิเทวนารายาปาราเมสุราสิทธิพมมาจาอินทา จัตุโลกาคัมภีร์ราคะกาสะมุตถาปูตุงคังคาจัสมาชัยยะปฏิทิภะวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตติอุตตินทินทีชัยยะชัยยะข้ากรณ์ละตนละนิใสนิไรเสศเนะเมรุราชพนนะระชีชัยยะชัยยะคัมภีร์ะสมภีนาเคินนาคีปีสัจพูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตารุคีชัยะชัยยะสิงคีสูธาทานะมุขาชาชัยยะชัยยะวารุณะมุขาสาตาชัยยะชัยยะจัมปาธินาคกุลคันโธ ชายะชายาขจักอนัตตุลงสุกัรปุชงสีหาพยาะตีปาชายะชายะวาโรณโมขยาตาชิตาชิตาเซนาริปุณะสุธินะระดีชายะชายะสุขาสุขาชีวีชายะชายาทอรณิตะเลสะถาสุชายาชายะชายาทอรณิสันตินสะดาชายะชายะมังการัญญะภะวะเขชายะชายะวาโุณายะเขชายะชายะรักษาเสสุภภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพเมนทกขณาชยยะชัยยะราชาธิราชชาชัยชัยยะชัยยะปัทตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอระหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหารหาลิเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุระโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหาโควิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนาเตโยจักุเวโรวาลุโนปิจักคิวโยจักปะจุโนกุมารุราตารัตถโกอัธาราสามะหาเทวาสิทธิตาปัสสะอารโย อิส e ิโนสาวกัสสปะชยะราโมภะวันตุเตชัยยะตัมโมจัสังโฆจัตสสปาโลจัชัยะกังเอเตนะชัยะเตเชนะชัยะโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยะมังคัปังชโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายังมาราสัจปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยมโพธิมันเถปะโมทิตาชัยะตถาภมะขะนามะิสิโนชโยปิพุทธัาสิริมัตโตอายังมาราสัจปาปิมัตโตปะราชโย โอโคสัจธรรมโมทิมันเทปะโมทิตาเสตตธาอินทขนาเมเอสินโนชายโยปิพุทธัสสสุริมัโตอายังมาราสัจัปาปิมัโตปะราเโยโอโคสัจธรรมโมทิมันเทปะโมทิตาเสตตธาเทวะขนาเมเอสินโนชายโยปิพุทธัสสสุริมัโตอายังมาราสัจัปาปิมัโตปะราเชโยโอโคสัจธรรมโมทิมันเทปะโมทิตาเสตตธาสุปันนักขณาเมเอสินโนชายโยปิพุทธัสสสุริมัโตอายังมาราสัจัปาปิมัโตปะราเชโย โอโคสัจมโพธิมันเทปโมทิตาชยะตัทานาคขะนามะเฮสินโนชยโยปิพุทธศัสุริมัตโตอยังมาราสัจปาปิมัตโตปาระโยโอโคสัจธมโมธิมันเทปโมทิตาชยะตัทาสัพพมคขนามะเฮสินโนชัยันตัวภูริยามมเลสังยานังนันติวัตตะโนเอวังตะวังวิเชโยโหหิชัสุชัมังคะเรอปราชิตตัปันลังเกสีเสปะทาิโปคะเล อภิเสกสัพพะพุทธานังอคัิปโตปโมททติสุนัขตังสุมังกะรังสุปปัตตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุบิทังพระมัจจาริสุปัตถคินังกายะกัมมังวจากัมมังปัตถคินังปัตถคินังมโนกัมมังปนิธีเทปัตถคินาปัตถคินานิกันตวานะราพันตัเทปัตถคินเตอัตฏฐารถสุขิตาวิรุณะพุทธะสาสนเอะโรคาสุขิตาโหระหสหัสเพหิยาติภิก สุนันทุพนโทเยเทวะอสสมิงทานเนอธิคตาริขายุกาสตาหงตุสุขิตาหงตุสภัพหาระคันตุสภัพสตตา낭ละคันตุจิตนะสัสสานังยากาจิปัฏฐานาเตสังสเพปูเรนตุมโนระทายุตตะกาเลปะวัสันตุวัสังวัสสาวรหะการคาจุปัฏฐาาเตสังนิวาเรนตุจัสภัณคากยาสุขังจิตตะสุขังอระอันตุยะอารังบทโสธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสัมมยังพระควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวณีอนนาเกปินทิกาสศอารามเตันตาโคพระควาพิคูอามันเตสีพิขเวตีพันเตติเตพิคูพระควาโตปัจจโทสุงพระควาเอตตะตโวจาอุปาทาวาพิขเวตะถาคตานังอนุปารวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามัตตาสัพเพสังาราอนิจจติตังตถาคโตอภิธัมปุจจติ unmedi apiis sempujiwa api semwa ajidi banyak padadi Wiwaradidi utani ga rot sangkara An jadi upwaangwa tata keang diwak saat satu tempat di dataen nihta sampai sangkara rohhati ta tata ketuais seuh jadidi apiis semedi apiis sempujiwa api sem tewa aji ปัญญาเปติปัฏฐานเปติวิวารติวิพัชติอุตตนิกโรติสเปสังขาราทุกขาติอุปาถาวริกเวตตาตาตานังอนุปาถวรตาตาขตานังทิฏฐาวะสาธุธรรมะทิตตาธรรมนิยามัตตาสเปธรรมะอนัตตาติตังตาตาโตอภิสัมพุชติอภิสัมเ თ ติอภิสัมพุจิตวาอภิสมเ თ ตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐานเปติวิวารติวิพัชติอุตตนิ กะโรติสเปธธรรมะอนัตตาติอิธรรมโอจักพะขาวาอัตตมนาเตภิคูพะคาวาโตอาชิตังอสินันทุนตีบทสวดพระเกกะรัตตคาหาตีตังนันะวาคะเมยยะนาปฏิกังเคอนาคะังบุคคลไม่ควรตางคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตตีตังปะหีนันตังอัปันจจะอนาคะตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตถาทัตถาวิปัสสติอสังเงรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุปรูหะเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งองเงีคลนแคลนเขาโวนพ่อคูนาการเช่นนั้นไว้อาเชว่ากิจจะมาตัปังกูชันญามะาระนังสุเวความเพียรเป็นกิจของธรรมวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นัทิโนสังการัเนเตนมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการบัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึงมีเสนามากก็ไม่มีสาหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมตันติตังตังเวพระเทกะระโตติสันโตอาจิขเตมุนีมุนีผู้สงบย่อม่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเคะปัจจเวคนะสัเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรูปธรทมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและดูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสัพเพธทำมาอัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมารณังความตายเป็นของยั่งยืนอัตวัฏสงมายามาริตตับังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปัริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเราความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมะนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะผลที่จะสังเวทยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโน ครั้งปาษจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัดทับบิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขะลังอีว่าประโยชด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่อรัดถังนาประโยชน์มิได้อนิจาวะตสังขาราสังขารนั่งหลายไม่เที่ยงน้องอุปา,า,าทัวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตตะวานริรธชันติก็เกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเตสังบูปะสมโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารนั่งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ัตเพสตามรันติจักสัตต์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสูจะกมริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกุสะลังกำลังสัพเปหิพาติหิกะตามคุญญโนอะุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวะ

สเพนักขตาสุขิตาหุนตูทุกขาปะมุนจันตุสเพเทวาสุขิตาหุนตูทุกขาปะมุนจันตุสเพสามะตินังสามิชันตุโมบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธตัวอคันติมายะอิติพะคะวานะโมพุทธตัวอคันติมายะอิติพะคะวานะโมพุทธตัวอคันติมายะอิติพะคะวาบทสวดปันติฐานนักขา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปฆเลโพธิฆเลตะหิงตะหิงตาธรรมะตาเนนะรวันตุปูชิตาโสถิงคารนเทถาวิหารมันทะเรเถลาจะมัชฌานะวกาแกจะพิคบวสาลามิการานะปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิฆามาจะอิสระสัมปานะปูตาสุขิตาพะวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันละสัมภวาสังเสริฐาชาตาอัตตวุปปาติกา เนี่ยยานิการธรรมะวารังปฏิจเตสเพปิทุกขสากะโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะท่าลาจักขุคลาสังโฆโหตุสัมมโควาอัตถายะจัยอิตายะอเมระขตุสัตธรรมโมธรรมสเพปิธรรมะจาริโนวุตถิงสัมภาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปัสสันนาหตุสเพปิปานิโนพุทธัสสสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโภปะวัสตุ อุทิภาวยสะสัตตานังสัตมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจอัอนตาราชานิจังราขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานโนปัญจังราขันตุสัพพะทาบทสวดเทว,วตาอุยยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจัณิทุกขาพยาปัตาาปปตาจัณิพยโาโสกับปัตาาปตาจัณิสโสกาหุนตุสพัพเพปิปานิโนโ เอตาวัตตาจะอเมหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสเปเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีรังราคขันตุสัพพตาภาวะนาภิรตตาหนตุขันฉันตุเทวตาาตาบทสวดสุมังคละกัลยาโมตุสัพพังสุมังคละราคขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังหนตุสัพพังสุมังกะรังราคขันตุสัพเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตะลังหนตุสัพพ um ังสุมังกะลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตะลังสเปพระพุทธาภรณปัตตาปเจกานันจังพรังรันตานันจะเตเชนะรักขังบันทมิสัพพะโสสเปพระพุทธาภรณปัตตาปเจกานันจังพรังรันตานันจะเตเชนะรักขังบันทมิสัพพะโส สเพ so, so, <c oughs> ือพุทธาบรลปตตาปจีการนั่จะยังพระดังอรหันตานั้นจัดเตชะนะระกังมณัมมิสัพปะโสสเพือพุทธาบรลปตตาปจีการนั่จะยังพระดังอรหันตานั้นจัดเตชะนะระกังมณัมมิสัพปะโสสเพือพุทธาบรลปตตาปจีการนั่จะยังพระดังอรหันตานั้นจัดเตชะนะระกังมณัมมิสัพปะโสสเพือพุทธาบรลปตตาปจีการนั่จะยังพระดังอรหันตานั้นจัดเตชะนะระกังมณัมมิสัพปะโสสเพือพุทธาบรลปตตาปจีการนั่จะยังพระดังอรหันตานั้นจัดเตชะชนะ ระกขังพันธมิส so. ัพพโสสเปือพ <c oughs> ุทธาพระปตตาปเจกานัญงพรางพระหัตานันจเตเชนะระกขังพันทมิสัพพโสสเปือพุทธาพระปตตาปเจกานัญญพรางพระหัตานันจเตเชนะระกขังพันธามิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุคคลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมกราบอุทิศถวยเป็นพระราชกุศลแ์ได้สมเด็จพระนางเจ้าสริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้สเสด็จสู่สวรรด์คารายขอในสงฆ์แห่งบุคคลน,นี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยเป็นอะไรทั้งปวงให้มีแรงได้อันสุดริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุุสลน,นี้ โรดประสิทธิ์ประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมเร็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เต็มด้วยพุทธานุภาพเทวาานุภาพและฤิษธธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน